นะครับผมเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็มาต่อนะครับ ต่อนะครับ ต่ออีกนิดนึงพอดีเมื่อกี้นะครับมีสะดุดนะครับก็ มาพูดคุยถึงเรื่องอระบบระบายความร้อนให้ CPU นะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะ เอาเป็นว่าซิงค์นะครับซิงค์พัดลมนะฮะมันจะมีความแตกต่างกันนะครับอยู่ที่การใช้งานของเราและการเลือกใช้เลือกซื้อนะครับ เอาที่เหมาะสมนะครับกับตัวเครื่องนะครับกับตัว CPU นะครับผม ทำงานเล่นเกมนะครับ คำว่าเหมาะสมผมมันก็จะพูดถึงเรื่องเหมาะสมทางงบประมาณด้วยนะครับแล้วก็เหมาะสมทางด้านการใช้งานการมันเพียงพอนะครับอะไรแบบนี้นะเพียงพอไหมนะครับอะไรแบบนี้ นะครับจำเป็นไหมอะไรแบบนี้นะครับ นะครับ อันนี้นะเพื่อนๆจะเห็นว่าหลายๆท่านอาจจะ ยังไม่เคยเห็นหรือว่าหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับ ตัว ซิงค์ต่างๆตัวนี้เป็นแค่กล่องนะประกอบไปหมดแล้วนะของพวกนี้นะส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นกล่องนะครับ ซึ่งจะเยอะมากแล้วก็มี เสียหายทิ้งไปบ้างนะครับย้ายที่นะครับยกย้ายอะไรแบบนี้ซึ่งอุปกรณ์พวกนี้มันเป็นเกือบสิบกว่าปีที่แล้วนะเพื่อนๆนะครับพวก วี แปด วี หก นะครับ นี่นะครับเมื่อก่อนจะเป็นซิงค์เท่านั้นนะครับยังไม่มีระบบน้ำเข้ามานะครับแล้วก็ มีเริ่มมีระบบน้ำเข้ามานะครับก็ราคา ค่อนข้างสูงนะครับพวกนี้เห็นไหมฮะเฮดร้อยอะไรแบบนี้นะครับ นี่นะครับพวกนี้ กล่องก็ทิ้งไปเยอะเหมือนกันนะ นะครับ ก็ อันนี้เป็นระบบน้ำปิดนะระบบน้ำปิดเขาเรียกว่าระบบน้ำปิด เอาเป็นว่าเพื่อนๆจะเห็นเป็นท่อเนาะท่อมีน้ำอยู่ข้างใน ท่อแต่ไม่มีน้ำอยู่ข้างในนะครับมันทำงานแตกต่างกันไหมนะครับราคาแตกต่างกันไหมนะครับ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นนะครับผมก็คือนะครับ นี่ครับอันนี้ผมเรียกเป็นครีบนะครับ มามามา อธิบายสักเล็กน้อยนะครับ นะครับอันนี้เป็นครีบเนาะครีบนี่คือนะครับ ทำหน้าที่นะครับทำหน้าที่อะไรนะครับ ไปที่เป็นท่อเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรเกรด ขนาดไซส์ต่างๆมีผลไหมกับการระบายความร้อนนะครับต้องบอกว่ามีนะครับเพื่อนๆนะ นะครับ ครีบเนี่ยมันคือ ตัวกระจายความร้อนนะเพื่อนๆนี่นะครับ การออกแบบทุกอย่างนะครับที่ในเรื่องของการระบายความร้อนจะมีสิ่งสิ่งนี้นะครับ นะครับ แต่เกรดนะครับความเหมาะสมที่เขาทำเนี่ยมันจะแตกต่างกันไปนะครับ ด้านนี้จะไม่มีไปนะครับไม่มีไปก็คือ CPU จะอยู่ตรงกลางนะครับตรงกลางนะครับจะวางลักษณะแบบนี้เนาะกระดอง CPU จะอยู่อย่างนี้แล้วก็มีซิลิโคนนะครับเพื่อ อใช้สำหรับเชื่อมต่อนะครับประสานนะครับให้มันสนิทนะครับสนิทที่สุดไม่มีอากาศข้างในนะครับ ซิลิโคนไม่ต้องพูดเยอะนะครับหลายๆท่านอาจจะเข้าใจแล้วนะครับถ้าไม่มีซิลิโคนไม่ได้นะครับ หน้าสัมผัสนะครับกระดอง CPU มันค่อนข้างแข็งนะครับการแนบสนิทแล้วก็ มันทำให้มี รูระบายอากาศหรือว่าอากาศที่อยู่ด้านในนะครับมันไม่แนบสนิทนะครับมันระบายความร้อนได้ไม่ดีนะครับ นะครับผมแล้วมันก็แข็งการกระแทกก็เกิดได้นะครับต้องมีซิลิโคนซึ่งเป็นตัวเชื่อมประสานซิลิโคนจะเหลวนะครับเพื่อนๆเห็นไหม อันนี้หลายๆคนน่าจะรู้แล้วนะครับไม่พูดเยอะนะครับผม ก็ดูที่ครีบนะครับเห็นไหมตรงตรงด้านตรงกลางจะมีแกนนะครับมีแกนคือทองแดงหรือว่าเป็นอลูมิเนียมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่เขาเป็นนิกเกิลหรืออะไรระบายความร้อนนะครับแล้วก็จะเป็นครีบนะครับครีบก็คือการกระจายนะครับกระจายความร้อนนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้ความร้อนกระจายได้เร็วนะครับก็จะเป็นหลายๆท่านอาจจะรู้นะ พัดลมนั่นเองเพื่อนนะครับพัดลมเห็นไหม นะครับการทำงานจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับการเลือกซื้อนะครับเลือกซื้อก็คือท่านใช้ CPU ที่สเปคสูงนะครับ ก็ดูท่านก็ไปดูรายละเอียดเลยนะครับยิ่ง core speed สูงเท่าไหร่นะครับ core เยอะนะครับ thread เยอะนะครับ แน่นอนว่าความร้อนจะสูงนะครับในการประมวลผลเนาะนะครับท่านก็สามารถที่จะตรวจเช็คความร้อนผ่านฮาร์ดแวร์ได้นะครับทุกวันนี้เราก็เลือกใช้ sink ที่เหมาะสมนะครับ หลักการทำงานนะครับก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับ CPU ก็แนบสนิทกับตัว ถ้าเป็นท่อไปใช่ไหมนี่อย่างนี้นะครับที่เป็นทองแดงเนาะ แล้วก็แน่นอนว่าความร้อนนะครับมันก็คือจะเป็นก๊าซเป็นไอระเหยนะครับ เข้าไปในท่อนะครับเข้าไปในท่อส่วนที่อยู่ในท่อนะนะครับก็จะเข้าไปในท่อส่วนที่เป็น sink เห็นไหมที่เป็นระยะห่างอ่ะมันแน่นอนมันก็อยู่ที่ sink ด้วยนะครับการกระจาย ส่วนใหญ่จะไปที่ท่อนะครับแล้วก็กระจายความร้อนนะครับเป็นไอขึ้นไปนะครับ เป็นไอร้อนขึ้นไปนะครับความร้อนเนี่ยจะเบานะครับแล้วก็นี่นะครับผ่านผ่านท่อตรงนี้มันจะซึมเข้าไปในท่อ นะครับแล้วก็ผ่านท่อที่อยู่ใน ตัวครีบตัวนี้เรียกเป็นครีบกันเนาะ แล้วก็แต่ละครีบนะครับก็มีกระจายออกไปได้อ่ะสมมติสององศาสามองศาหนึ่งองศาก็แล้วแต่ ก็จะระบายไปสมมติสมมติร้อยองศาอ่ะสมมตินะสมมติอันนี้คือสมมติก็เอาครีบที่หนึ่งผ่านไปครีบที่สองก็ลดมาแปด เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบ หกสิบอะไรแบบนี้ก็คือลดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆแล้วก็ ตัวที่มันกระจายความร้อนออกนะครับก็คือพัดลมนะครับในการช่วยกระจายความร้อนออกประมาณนี้เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆก็เลือกซื้อเอาเห็นไหม ไปมันจะอยู่ตรงนี้นะครับใหญ่นะครับแล้วก็ท่อส่งนะครับหลายๆแบรนด์หลายๆเจ้าก็จะมีการออกแบบนะเกรด คุณภาพมีมีส่วนที่ทำให้มันเย็นนะครับผม นะครับหลักการอยู่อยู่ประมาณนี้เพื่อนๆนะครับหลักการอยู่ประมาณนี้ นะครับแล้วหลายๆท่านบอกโอ้ผม ไอ ห้า Gen อ่า เก้า Gen สิบ Gen สิบเอ็ด มันพอไหมอยู่ที่ว่าตัวไหนนะถ้าเป็นถ้าเป็น ไอ ห้า ตัวใหม่ๆนี่ก็ค่อนข้างจะร้อนนะครับก็ ถ้า sink แถมก็ยังใช้ได้แต่ว่าความร้อนในการเล่นเกมอยู่ที่แปดสิบเงี้ย เพื่อนๆ พอใจไหมนะครับ แต่ถ้าเราอยากให้มันลดนะครับเราก็จะซื้อ sink แบบนี้เข้ามานะครับเห็นแบบนี้เนาะหรือว่าเป็น sink น้ำนะครับเข้ามานะครับ อ้าวอธิบายต่อนะครับอันนี้ sink นี้ผ่านไปเนาะนะครับ คร่าวๆเนาะนะครับผมอ่าต่อไปถ้าเป็นน้ำเนี่ยมันจะแตกต่างจากตัวนี้ยังไงนะครับแน่นอนคำว่าน้ำนะครับน้ำเปิดนะครับหรือน้ำปิดนะครับมันก็ต้องมีสอง สองแบบน้ำปิดนะครับก็คือมี คือมีน้ำอยู่ในท่อนะครับเหมือนกันน้ำเปิดก็มีน้ำอยู่ในท่อนะครับแต่ระบบปิดมันก็คือชัดเจนว่ามันจะหมุน วนลูปอยู่ในตัว ในตัวของหม้อน้ำนะครับนะครับนี่นะครับ แล้วน้ำที่อยู่ในน้ำปิดมัน มีเยอะมีมากมีน้อยขนาดไหนนะครับอะไรแบบนี้นะครับมันเป็นเรื่องของการออกแบบนะครับ นะครับ ซึ่งน้ำปิดแน่นอนได้รับความนิยมมากนะครับเพราะว่า นะครับทุกวันนี้นะครับติดตั้งง่ายแล้วก็มีความสวยงามเดี๋ยวนี้มีจงมีจอด้วยนะครับบอกอุณหภูมิต่างๆได้นะครับมีรูปนู่นนี่นั่นได้นะครับ อันนั้นเราไม่พูดถึงนะครับเราพูดถึงการทำให้มันเย็นนะ นะครับ นะครับก็การทำให้มันเย็นก็คือหนึ่งนะครับตัวหม้อน้ำนะครับ ตัวรอบของตัวปั๊มนะครับนะครับ ตรงนั้นแหละครับ แล้วก็ตัวพัดลมระบายอากาศนะครับที่ทำให้มันเย็นนะครับเพื่อนๆก็เลือกเอานะครับ ก็ไม่ได้ต่างกันมากมายนะครับแต่ว่าถ้าเจ้าไหนที่ออกแบบได้ดีมีคุณภาพมันก็จะอยู่ได้นานนั่นเอง คือเอาง่ายๆชุดน้ำปิดอายุงานมันจะสั้นกว่าชุดน้ำเปิดนะครับ นะครับเขามีอายุการประกันหนึ่งปีสองปีสามปีห้าปีนะครับอยู่ที่เกรดนะครับอยู่ที่ ความพรีเมียมนะครับอยู่ที่การออกแบบนะครับก็จะมีหนึ่งตอนสองตอนสามตอนนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับเราก็เลือกเอา หนึ่งตอนสองตอนสามตอนหมายถึงขนาดของหม้อน้ำ นะครับก็คือสามพัดลมก็คือสามตอนเนี่ยนะเห็นไหมหนึ่งร้อยยี่สิบเซนอันนี้เรียกหนึ่งตอนนะครับ สองตอนก็คือมี คือยาวมาอีกนะครับสามตอนก็คือยาวมาอีกประมาณนี้เพื่อนๆน่าจะเข้าใจนะครับ อ้าววันนี้มาดูน้ำเปิดนะครับ น้ำเปิดนะครับน้ำเปิดนี่ก็คือมีน้ำอยู่ข้างในเหมือนกับน้ำปิดนะครับแต่ว่า ขนาดของท่อนะครับ จะใหญ่กว่านะครับผม จะใหญ่กว่านะครับ แล้วก็เลือกขนาดท่อได้นะครับ คือจะไม่มีข้อจำกัดตรงนี้นะครับแต่ว่าน้ำปิดโดยส่วนใหญ่จะเป็น standard นะครับ ขนาดท่อไซส์ท่อนะครับ มีข้อจำกัดนะครับผม แน่นอนนะครับถ้าเป็นน้ำเปิดนะครับ ปั๊มจะถูกแยกออกมาจากตัว บล็อกนะครับนี่นะครับความร้อนตรงบล็อกก็คือจะ ไม่มีนะครับสำหรับความร้อนจากปั๊มนะครับแต่น้ำน้ำน้ำปิดส่วนใหญ่จะมีนะครับเพื่อนๆก็ต้องเลือกดูนะครับแน่นอนว่าน้ำเปิดจะเป็นระบบระบายความร้อนที่ ระบายความร้อนได้ดีที่สุดนะครับผมแต่ว่าการติดตั้งเนี่ย จะยากกว่านะครับแต่เราติดตั้งไปครั้งเดียวนะครับ นะครับเราก็จบเลยนะครับก็คือใช้งานเป็นสิบ สิบปีนะครับผม หรือยาวนานมากกว่านั้นนะครับถ้าเราไม่อยากปรับเปลี่ยนอะไรนะครับ แต่นะครับแต่น้ำยาต้องเปลี่ยนนะครับทุกๆสามปีนะครับ แล้วบางคนบอกเอ้ยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าน้ำยาเสื่อมคุณภาพนะครับสีนะครับสีของน้ำยาจะเปลี่ยนนะครับเป็นสีใสๆนะครับ เป็นสีของน้ำนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็เป็นตะไคร่น้ำอันนั้นคือหมดสภาพแล้ว เท่าที่เคยเจอนะจะเป็นอย่างนั้น แต่ส่วนใหญ่ก็คือระดับสามปีนี่ก็เปลี่ยนก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ เพราะว่า เออ ลืมบอกอีกน้ำยาระบบน้ำต้องเป็นของเป็นน้ำยาเคมีนะเพื่อนๆไม่ใช่น้ำนะ นะครับต้องมันก็ไม่ได้แพงมากครับ มีหลายเจ้าหลายแบรนด์ที่เขาทำเราก็ไปเลือกเอา ตามสีที่เราชอบนั่นเองนะเพื่อนๆนะครับประมาณนี้ นี่หลายๆท่านน่าจะเริ่มมองภาพออกแล้วนะครับ นะครับ ท่อที่มีน้ำอยู่ข้างในนะครับ อ่าเป็นน้ำน้ำยาแบบเคมีนะเพื่อนๆแน่นอนว่ามันสามารถที่จะดึงความร้อนออกไปได้เร็วกว่า และก็ได้เยอะกว่า เพราะว่าหนึ่งปั๊มแรงกว่าสองหน้าสัมผัสที่เป็นบล็อกนี่เราก็เลือกได้อีกครับ CPU เสร็จแล้วเนี่ยท่อใหญ่กว่าน้ำเยอะกว่านะครับ แรงดันไวกว่านะครับ หลายๆอย่างนะครับ แน่นอนนะครับพัดลม หม้อน้ำที่ยาวกว่าเลือกหลายเกรดได้หลายเกรดนะครับ แต่หม้อน้ำระบบปิดนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย เราไม่สามารถที่จะเลือกได้นะก็คือเขาติดมาเลย แล้วก็ปัญหามัน อาจจะ ปรับแต่ง modify อะไรไม่ได้เลยนะเพื่อนนะก็ตามนั้นแหละครับ ก็เลือกเลือกเอาเลือกดู อันนี้เป็นชุดโมนะครับ modify สำหรับ test bed ระบบน้ำเปิดกึ่งน้ำปิดนะครับ หม้อน้ำเป็นนิกเกิลนะครับ ซึ่งหาหาได้ยากนะครับ นิกเกิลไปแบบนี้นะครับ ท่อไปแบบนี้เป็นนิกเกิลพัดลมใหญ่ๆนะครับ ครีบกระจายความร้อนที่ ต้องบอกว่าตัวนี้ เป็นน้ำปิดนะ น้ำปิดผมบอกแล้วว่ามันมีข้อจำกัดนะครับ พอมันปั๊มมันมีปัญหาปุ๊บเนี่ย ตัว หม้อน้ำมันก็ใช้ไม่ได้เลยนะครับ ซ่อมไม่ได้นะส่วนใหญ่ซ่อมไม่ได้นะ นะครับก็ต้องเอามา modify เพื่อเพราะว่าผมเสียดายนะครับผม เนี่ยเอามาเนี่ยนะเห็นไหมผมก็ต่อสายยางระบบน้ำเข้าไป แล้วก็ใส่ปั๊มน้ำเปิดเข้าไป เพื่อให้มัน run loop นะครับ นี่นะครับ กระจายความร้อนผ่านบล็อกนะครับ เห็นไหม มองเห็นบล็อกไหมมันก็คือการออกแบบจะคล้ายๆกันนะเพื่อนๆนะก็ทักทายสอบถามกันมาเอาโอ้โหเดี๋ยวไปส่งของ Shopee ก่อนนะฮะ นี่นะครับเพื่อนๆก็ไว้ทักทายกันมานะครับ